สวัสดีครับผมอยู่กันในเนื้อเรื่องของ Rey Mysterio ตอนที่ 11 แล้วนะครับผมโดยในตอนนี้จะเป็นการเจอกันระหว่าง Rey Mysterio กับ Gran Metalik
Was watching me on TV and said, I want to do that.
นักมวยปล้ำสายลูชา
And look at him now. One of the best.
ที่โด่งดังนะนี่
He's the king of the ropes.
King and Road หรือ ว่าราชาแห่งการ
It's a different style of high flying.
ใช้เชือก ครับ
It's a different control.
สาย High Flyer สายเดียวกับ Rey Mysterio เลย
This generation is something under their sleeve.
เรนี่มองไปว่าเนี่ยคนนี้แหละอนาคตของวงการเรบอก
You have to respect that.
อยากเจอสักแมตช์ซะเหลือ
I knew these were
เกินมาก็เลย
deep roots.
ขอท้าเจอในศึก Raw นะฮะ
We were going back to where I began.
ลูชา
I was so excited to give the WWE Universe a taste of true lucha libre.
ยุคใหม่เจอ ยุคเก่า มา สองลูชานะเรวันนี้มาในชุด Wolverine comic นี่อะไรเราหลบได้เจอ clothesline อันแรกใส่คอมอะไรเราไม่โดนไอ้หนุ่ม ตีลังกาหลบได้นี่มาต้องเจอเฮียกระโดด dropkick ไปสิมา ยังไงเจอจับ โชกที่ร้อยแขนหงายไปเลยนะ ราชาการใช้เชือกนี้ต้องพี่ไอ้หนูนี่แล้วโชก หักแขนโอเคผ่าน อันต่อไปโจมตี ตบตบก็ให้เตะ เตะก้านคอ เรนี่อยากเจอนะฮะเหมือนเป็น คู่ต่อสู้ที่น่าสนใจขอเจอขอมีแมตช์ร่วมซะหน่อย อยากมีแมตช์ร่วมให้กับรุ่นน้องนะมองว่าหมอเนี่ยแหละคืออนาคตของวงการในสายเหินหาวนะ เนี่ยหมุนเตะไปเลย ก็อนาคตจริงๆฮะอีกไม่นาน Gran Metalik ก็ ขอออกจาก WWE นะเพราะว่าไม่พอใจเรื่องบทบาทเนาะ อยู่ในทีม Lucha House Party นี่ออกหมดเลย3คนตอนนี้ เหมือนนักมวยปล้ำใส่หน้ากากนี้จะมีแต่เลโอเคมา เจอทุบหลังสิยกแล้วนี่มาเจอเวียงบิดกับ side kick โดยเรกระโดดกระทืบไปก่อน ไปก็ให้อีก มาเรจับโยกขึ้นโชกโชกอีกโชกแล้วก็ใส่ combo โอเคผ่าน ต่อไปจับเข้า cutscene โดยเรนี่ขอเสียงเชียร์หน่อยวันนี้มาในชุด Wolverine comic เฮ้ยถ้ามี โมเดลตัวนี้ก็สวยมากเข้า cutscene
From the second he grabbed me,
เจอจับ
I knew right away that he was here to make a statement.
ล็อกเจอเร โต้โต้
He brought the fight with him.
เข้าตัวแมช
I knew this was a match he'd wanted ever since I ran, and I go to hit him.
โอเคตัดมา 619หลบได้ มันตลิกจับรวบ
He pulled that
กด
and then just rolled me up.
กรรมการนับ 1 2 ยาง
1, 2, kick out. I
แม่เรบอกโอ้ยไม่ธรรมดาไอ้หนุ่มคนนี้ ต้องขออนุญาตตัด cutscene บางส่วนนะฮะเมื่อกี้แหมแลกท่ากันเยอะแยะเลยต้องไปดู แนะนำไปหาดูนะแมตช์นี้ไวกันทั้งคู่มา ใน YouTube มีเตะเตะ เอาต่อไปใส่ combo ด้านล่างเวทีมามันลีบอกโอเคปะส่งเสริมไปอัดกันข้างล่าง จับเล choke แล้วก็ dropkick เรร่วงลงไปโอเคมีเนื้อเรื่องข้างล่างใช่ไหมมันลีบอก ลงด้านล่างไปก่อนเลยพี่ เดี๋ยวผมตามไป มา ตามลงมาฮะมา dropkick ไปที่กลางหลังหน้าเกือบทิ่มมา เรจับยกไปอะไรหลบได้ choke เขาให้อีก อาจด้วยท่อนแขนต้องใส่ combo ด้านล่างแน่มีโยกหลบเดี๋ยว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  จับยก German suplex หัวเร นี่ตัวจะบางกว่าหน่อยอะไรเตะหลบได้แน่มีกิ้งหลบเตะเขาให้มาเตะเดี๋ยวขอใส่ combo ไอ้หนุ่มโอเคผ่าน อันต่อไปโจมตีหนักหนึ่งครั้ง นี่ไงเรา senton แบบระยะสั้นๆ โดยเร มาเรจับยกมานับหกแล้ว dropkick อีกทีมาผ่าน ขึ้นบนเวทีลงมาด้านล่างอีกต่อไปคือโจมตีจากเชือกเส้นที่3มา ขอเหินหาวก่อนนี่ King of the Road เหรอนี่มาราชาแห่งการใช้เชือกเจอ dropkick กลับโถเอ้ยมา มาทลิก แหมสายเดียวกันอ้าวจะบูลด็อกกลิ้งหลบเจอมาทลิกจับเป็น German suplex อีกแล้วมาโหเลโดนะฮะ แหมเลชุดนี้สวยสวย นี่อัดด้วยท่อนแขน อะไรเราเตะจับได้กรรมการนับหกแล้วหักขาไปก่อน เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อน เดี๋ยว จะอัดไปทันมาลิกขึ้นมาแล้ว ต่อไปเดี๋ยว แก้ได้นี่ reverse เลย มาต้องใส่จากเชือกเส้นที่3เดี๋ยวขอไปเล่นงานกัน ด้านล่างเวทีก่อนขึ้นเชือกเส้นที่3กระโดดกระทืบโอเคผ่าน แม่ขอเต้นท่าเอ็ดดี้ก่อนนี่ ต่อไปวิ่งโจมตีนะอ้าวเรกวักมือเรียกมาแล้ว วิ่งเป็นเกี่ยวคอยังไม่ใช่ท่านี้เดี๋ยวก่อนแป๊บ มาเรจับโยกขึ้นมา จับยกขึ้นเวียงอัดกับบันไดเหล็กไปก่อน เดี๋ยวเรขอขึ้นเชือกก่อนมา นี่ขอดูในภาพในมุมสูง นับ7แล้วเดี๋ยวก่อนขอเข้าเวทีไปก่อน มาเดี๋ยวจะแพ้ทั้งคู่วิ่งไป clothesline อะไรหลบได้มาทริกบอกมาเฮียเฮียเร็วเหลือเกินจับ German suplex โอ้ยดีไม่โดนบันได มาทริกจับเรยกขึ้น อัดด้วยท่อนแขน ยังไงยังไงเตะกิ้งหลบอีกไวเหลือเกินไวเจอไว clothesline จับ Metalik เวียงขึ้นไปบนเวทีก่อนมา springboard นี่ไงอาจท่อน หลังไปมา ขอขึ้นเชือกแป๊บ กระโดดขย้ำเอาเลย Metalik จับยงถีบเลยฮะไปพาดเชือกเส้นที่สอง Metalik กลิ้งหลบได้ไม่เอาไม่เอา ตบไม่โดนวิ่งมา clothesline กระทืบก่อน ขอดูแป๊บโอเค ต้องวิ่งบูลด็อก หรือเปล่าเวียงก่อนขอเวียงเด้งเชือก dropkick เอ้าเตะขาไม่โดน Metalik ยังไงเวียง อัดเชือกแล้วนี่ไงเราปั๊ม springboard close DDT ไป ขอเสียงเชียร์ก่อนขอเสียงเชียร์ก่อน มา ขอขึ้นเชือกก่อนขอ แหมราชาการใช้เชือกของต้องเฮียไอ้หนุ่มมานี่ กระโดดขย้ำเกี่ยวคอมา ขอโชว์ก่อนโชว์ก่อนขอโชว์ก่อนมาขึ้นเชือกไม่พักเลยอีกรอบขออีกรอบ อ่ะไม่ลุกไม่ลุกต้องเรียกไม่ลุกต้องเรียกมา เอาก็กดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยืนงงไปก่อนหนุ่มเดี๋ยวกดผิดกระโดดขย้ำคราวนี้ขย้ำกระทืบหลบได้วิ่งมากระแทกเอาต่างคนต่างวิ่งนี่ไงเรา dropkick ไปก่อนแก้เขินมา โอเค บูลด็อกโอเคกวักมือเรียกกวักมือเรียกก่อนมา ขอทำ quest ก่อนลืมวิ่งมาจับใส่เอาไป DDT โอเค ผ่านมา ต่อไป โจมตีจากเชือกเส้นที่2เพื่อ cutscene มา เส้น3ก่อนละกันมากวักมือเรียกก่อน กระโดดขย้ำ
This was like peanut butter and jelly. I hit the senton, and right after that,
เด้งเชือกแล้วยังไง springboard ขย้ำอีกโอเคเข้าเนื้อเรื่อง
it's the springboard crossbody.
ตัดกลับมา ฮะเจอเล่นเชือกกันทั้งคู่มา
It's like every Gran Metalik was in my face, not backing down from anything.
มาทลิก เล่นคืน กระโดด เกี่ยวคอเข้าตัวเกม
And that Rana, man, I don't remember being knocked out so hard off a
เจอจับ กด ยางไอ้หนุ่ม
Normally it's me giving them, not taking them.
ต้องตัด cutscene ไปบาง
I still had to fight.
ส่วนนะเพราะตัวแมตช์มัน
Kicked out at two.
จะโดนลิขสิทธิ์เอาเนาะยังไงไปหาตัว
But I had to stay sharp
แมตช์ดูได้ใน YouTube ฮะแมตช์ นี้มันอยู่เนาะ
with my hand raised. Gran Metalik
เดี๋ยวไงผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ชมแล้วกันมา มันได้ขึ้นเชือกแล้วต่อไปสร้างความเสียหาย แม่กวักมือเรียกบ้างสร้างความเสียหายกับ combo กวักมือเรียกบ้างมา กระโดดไอ้หนุ่มอะไรเรายืนให้ดูยืนให้ถีบเลยยังไม่โดน ไม่ต้องอย่างนี้ไอ้หนุ่มต้องอย่างนี้แล้วเป็น บูลด็อกเฮ้ๆต้องอย่างนี้มาเล่นเชือกโชว์หนุ่มเลยมา ทิ้งบอมเอาไม่โดนเหรอจะโชว์ซะหน่อยมา มานี่ไอ้หนุ่ม จับ Metalik เอ้าเจอศอก จับ เป็นไงเจ้ามันซูเพกโอ้ยโดนบ้างนะเลย จับโยกขึ้น อะไรเราบิดกับม้วนตัวหลบได้วิ่งมาดิเป็น drop toe hold นี่เราวิ่งมาเจอเตะเข่าสิฮะมากระทืบก่อนเตะเอาผ่านสร้างความเสียหายต่อไปใช้ combo ท่านี้ง่ายๆต่อยแล้ว X โอเคหักแขนโอเค ต่อไปวิ่งโจมตีเดี๋ยวก่อน ขอเล่นเชือกมั่งกระโดดทิ้งดิ่งง่ายๆเลยมา แหมสอนเด็กสอนเด็กขอเล่นเชือกอีกที springboard ร่างกาหลังเอ้าโดนมาแล้วโถยอย่าเล่นเชือกเยอะไปแล้ว แข่งโอ้นี่ไง ทันไอ้หนุ่มทันยังจะไวกว่าพี่ได้ไงมา จับ Metalik จับ DDT เป็นช็อต DDT เด้งเชือกอย่างนี้เดี๋ยวก่อน springboard bomb อีกทีเฮ้ bomb อีกที ก่อนขอสอนมวยเด็กก่อนมา กวักมือเรียกขึ้นมามาขอใส่ท่าทำ quest วิ่งมา เกี่ยวคอเอายังไม่ใช่ท่านี้เดี๋ยวก่อนทิ้ง bomb แก้เขิน ขึ้นเชือกเส้นที่สองอย่างนี้ดีกว่าทิ้ง bomb อีกที เซนทันกระโดดกระทืบมาทลิกนิ่มและเตะสิฮะ กระทืบอีกอมาลิกลบได้อีก จับ พี่เรเกี่ยวคออเรจับคอได้เดี๋ยวก่อนไอ้โนมเป็น power bomb เต็มๆโถเตะก้านคอซ้ำอีก ทิ้งบอมอีกทีแม่นี่เร จับ โยกขึ้นมา เป็นยังไง DDT โอเคผ่าน ต่อไปโจมตีจากเชือกเส้นที่สองเชือกเส้นสองกระทืบไปก่อนนำร่อง มาโยกขึ้นมาไอ้หนุ่ม เจอตัวพอๆกันงี้ค่อยดีหน่อยต่างคนต่างไวทั้งคู่ กระโดดทิ้งบอมอีกแล้ว กระทืบกระทืบ ทุบเข้ากลางหลังมา จับ แขนมา กระโดดให้ drop ใส่แขนนี่ เตะก็ให้มา จับ เอียงหลังไหนดูหน่อยเตะเข้ากลางหลังอีกทีกระทืบกระทืบอีกมามาลิก้มได้ไงจับเหวี่ยงเป็นทุ่มนี่ ม้วนตัวกระแทกเลยมา นี่อะ dropkick หงายสิมา ขอขึ้นเชือกเส้นที่3หน่อยมา กระโดด splash ใส่ splash ใส่แหมตัวนี้ต้องไวนะต้องอัดรีบๆอัดเดี๋ยวมันตั้งหลักได้ ขอเสียงเชียร์แฟนๆหน่อยมา แหมตำนานหน้ากากเหมือนปัจจุบันจะเหลือเรคนเดียวนะฮะนักมวยปล้ำใส่หน้ากากนี่เหมือนจะออกไปกันหมดแล้วเนาะ ยังไม่มีหน้าใหม่มาเลย WWE นี่โละออกไปเยอะมากเยอะมากกระตุกคอ เอาหลบได้วิ่งมา dropkick โอ้โหเต็มหน้าเรเลยมา ไปอะไรละจับได้ไอ้หนุ่มเป็นหักขา โจมตีจากเชือกเส้นที่2โอเค มา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
Now, this match had been non-stop back and forth action, and I knew we were both getting a little tired in there.
กระโดดเกี่ยวคอ มายังไงจับ เข้าทาง 619
Honestly, I was, and I thought he was as well.
เปิดก็ให้โอ เค
So when he didn't offer much, 619, it connects in a matter of moments.
สเปซ แล้วก็จับกดเลย 1 2 3 เรียบร้อย
Finishing and the upcoming was very special to me.
ล้างแมตช์มาจับมือยกย่องกันสักครู่มาตามธรรมเนียมตามธรรมเนียมแหมส่งมอบ ส่งมอบ
Getting the win, of course,
โอเค ก็ได้ศึกรอมาอีกศึกนะศึกรอปี
just makes it much sweeter.
2019 ได้เรชุดใหม่แล้วก็เพชรมาทาลิกชุดสีขาวนะครับผมโอเค ผ่านไปเรียบร้อยนะสำหรับเนื้อเรื่องเรอาจจะมีอีกแมตช์หนึ่งเป็นแมตช์โบนัส unlock นะครับผมตอนหน้าจะเป็นตอนสุดท้ายในเนื้อเรื่องของ Rey Mysterio นะครับผมโอเค ผ่านไปเรียบร้อยตอนต่อไปเป็นตอนพิเศษนะครับเป็นศึก Payback ในการเจอกันระหว่าง Rey Mysterio จับคู่กับโดมินิกมิสเตริโอและก็เจอกับเซธโรลินจับคู่กับเมอร์ฟี่ในศึก Payback ปี 2020 ยังไงฝากติดตามกันด้วยเด้อ ยังไงก็ฝากช่องเราไว้ด้วยนะฮะจะทำการเล่นเกมมวยปล้ำและก็รีวิวโมเดลมวยปล้ำอยู่เรื่อยๆนะสำหรับเนื้อเรื่องเรตอนหน้าก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมยังไงฝากติดตามกันด้วยนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผมพบกันใหม่เทปหน้าเนาะสวัสดีครับ